ที่ทำดีแทบตาย แต่สุดท้ายกลับโดนหักหลัง เหมือนเอาทองไปแลกขี้ดิน แล้วทำไมคนใจดีใจดีถึงมักเจอเรื่องแบบนี้ วันนี้เราจะมาเปิดโปง ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความใจดีที่บางทีก็พาซวยได้ ไม่ใช่ว่าความดีไม่ดีนะ แต่เราต้องฉลาดในการทำดีด้วย เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าปัญญาต้องมาคู่กับความเมตตา แนะนำว่าฟังให้จบแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่การสอนให้เป็นคนเห็นแก่ตัว แต่เป็นการสอนให้รู้จักรักตัวเอง และรู้จักโลกมากขึ้น เราจะมาถอดรหัสธรรมะ ให้เข้ากับชีวิตประจำวัน แบบที่ฟังแล้วต้องร้องอ๋อ แล้วเอาไปใช้ได้จริงแน่นอน เรื่องมันมีอยู่ว่า ในวัดแห่งหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นคนใจดีแบบสุดๆ ใครขออะไรก็ให้ ใครใช้ให้ทำอะไรก็ทำ ไม่เคยปฏิเสธใครเลย แบกของให้เพื่อนแบ่งข้าวให้คนหิว ไม่เคยบ่นและไม่เคยว่า แรกๆทุกคนก็ชื่นชม ว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นคนดี มีน้ำใจมีเมตตา แต่พอวันเวลาผ่านไป เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คนที่เคยชมก็เริ่มเฉยๆ บางคนถึงขั้นเริ่มเอาเปรียบ ใช้ให้ทำโน่นทำนี่ แล้วก็ทิ้งงานให้เขาทำต่อ พูดจาไม่ดีใส่ เพราะรู้ว่ายังไงเขาก็ไม่โกรธ เย็นวันหนึ่งลูกศิษย์คนนี้ รู้สึกท้อแท้สับสนเลยไปปรึกษาอาจารย์ อาจารย์เป็นพระแก่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฉลียวฉลาด ลูกศิษย์ถามอาจารย์ว่า ทำไมผมทำดี แต่คนกลับไม่เคารพ ทำไมผมใจดี แต่คนกลับเอาเปรียบผม อาจารย์ยิ้มอย่างเมตตา แล้วเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นนิทานธรรมะที่ฟังแล้วต้องคิดตามและได้ปัญญา นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่เธอจะได้ฟังต่อไป อาจารย์เล่าว่า มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านป่าใหญ่ แม่น้ำใจดีมากให้ทุกคนได้ดื่มกิน สัตว์ป่าก็มากินน้ำ ต้นไม้ก็ได้อาศัยน้ำ คนเดินทางก็พักริมน้ำ แม่น้ำไม่เคยหวง ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า แต่พอเวลาผ่านไป สัตว์ป่าก็เริ่มทำน้ำขุ่น คนเดินทางก็ทิ้งขยะ ต้นไม้ก็ชอนชัยรากดูดน้ำจนแม่น้ำแห้ง แม่น้ำเลยถามป่าว่า ทำไมทำกับฉันแบบนี้ ฉันให้ชีวิตพวกเธอ แต่พวกเธอกลับทำลายฉัน ป่าเลยตอบว่า ก็เพราะเธอไม่เคยมีขอบเขต พวกเราเลยคิดว่าเธอไม่เป็นไร ลูกศิษย์พอฟังแล้ว ก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง เหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในใจ อาจารย์เลยสอนต่อว่า ความใจดีถ้าไม่มีปัญญา ก็เหมือนแก้วที่ล้น ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ ความดีต้องมีสติ ต้องรู้จักให้และรู้จักที่จะไม่ให้ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ตัว แต่เพราะต้องการความสมดุลในใจของเธอ นี่คือบทเรียนสำคัญ ที่ลูกศิษย์ต้องเรียนรู้ และทุกคนก็ต้องเรียนรู้ เพื่อจะไม่ต้องเจอเรื่องแย่ๆ เหมือนที่ลูกศิษย์เจอ แล้วอาจารย์ก็บอกอีกว่า คนเราก็เหมือนกระจก สะท้อนสิ่งที่เราให้ ถ้าเราใจดีแบบไม่มีขอบเขต บางคนก็เห็นเป็นความดี แต่บางคนก็เห็นเป็นความอ่อนแอ แล้วจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ ไม่ใช่ว่าความใจดีนั้นผิด แต่เป็นเพราะคนเราชอบเข้าใจผิดคิดว่า ความเงียบคือการยอมให้กระทำ คิดว่าความใจดีคือการไม่กล้าเอาเปรียบคนอื่น ลูกศิษย์เริ่มคิดตาม แล้วผมควรทำยังไงครับ ผมควรเลิกใจดีหรือเปล่า อาจารย์ส่ายหน้า และบอกว่าไม่ใช่เลิกใจดี แต่ต้องใจดีแบบมีสติมีปัญญา พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อเจ้าช่วยคนอื่น จงอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าใจดีจนตัวเองทุกข์ ก็ไม่ใช่ความดีที่แท้จริง แต่เป็นการเสียสละที่นำมาซึ่งความไม่สมดุล ชีวิตเรามีทั้งบวกและลบ ความใจดีก็เหมือนบวก อ่อนโยน นุ่มนวล แต่ต้องมีลบเพื่อความสมดุล ที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว ถ้าไม่มีลบเลย ความใจดีก็จะกลายเป็นความอ่อนแอ ถ้าไม่มีบวก ความแข็งแกร่งอย่างเดียวก็จะกลายเป็นความโหดร้าย เราต้องรู้จักสมดุล เหมือนพลังงานบวกและลบที่อยู่คู่กัน คล้ายๆกับตาชั่งน้ำหนัก ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไป มันก็จะไม่สมดุลเราต้องรู้จักความสมดุล หรือคำว่าทางสายกลางก็เข้าใจได้ง่าย คำถามคือ แล้วเราจะสร้างสมดุลนี้ได้ยังไง ฟังต่อให้จบแล้วจะรู้ว่าทำไม คนใจดีถึงมักโดนเอาเปรียบ อาจารย์บอกว่า ก่อนจะทำอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่า ความใจดีครั้งนี้ มาจากความเข้มแข็ง หรือการอยากได้รับการยอมรับ การกระทำนี้ช่วยให้คนอื่นเติบโต หรือทำให้เขาไม่รู้จักรับผิดชอบ ความใจดีที่แท้จริง ต้องทำให้ทั้งคนให้และคนรับ มีความสุขและเติบโตไปพร้อมๆกัน วันต่อมา อาจารย์ให้ลูกศิษย์ไปช่วยคนในหมู่บ้านอีกครั้ง แต่คราวนี้ต้องมีสติ ต้องดูว่าคนตอบสนองยังไง แล้วให้กลับมาเล่าให้ฟัง ลูกศิษย์ทำตาม แรกๆก็ช่วยทุกคนเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มสังเกตว่าบางคนรับความช่วยเหลือ ด้วยความซาบซึ้งแบบจริงใจ แต่บางคนก็เรียกร้อง เหมือนเป็นสิทธิ์ของตัวเองหรือความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เมื่อเจอคนที่ไม่สมควร ลูกศิษย์ก็เริ่มปฏิเสธด้วยความสุภาพ แปลกใจไหม บางคนกลับเคารพเขามากขึ้น เห็นว่าเขาเป็นคนจริงจังไม่ใช่คนอ่อนแอ ส่วนคนที่เคยเอาเปรียบก็โกรธ แต่ลูกศิษย์ก็รู้ว่า ความโกรธนั้น มาจากความเคยชิน ที่เขาเคยควบคุมได้ ไม่ใช่มาจากความเสียหายที่แท้จริง นี่แหละคือจุดเปลี่ยน เมื่อลูกศิษย์เริ่มรู้จักตัวเอง เริ่มรู้จักความสมดุล เริ่มรู้จักที่จะให้และไม่ให้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความใจดีนั้น ไม่ได้มีแค่การให้ แต่ต้องรู้จักการรับ ความดีต้องมีปัญญา ต้องรู้จักขอบเขต ไม่ใช่แค่เสียสละ แต่ต้องรักตัวเองด้วย ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่เป็นการเคารพทั้งตัวเองและคนอื่น สอนให้คนอื่นรู้ว่า ความใจดีของเรา คือของขวัญไม่ใช่หน้าที่ และคุณค่าของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับการรักตัวเอง ความใจดีที่แท้จริง ต้องให้จากใจ ไม่ใช่เพื่อหวังผล เมื่อเราให้โดยไม่ยึดติด แม้คนจะไม่เห็นค่า ใจเราก็จะไม่ทุกข์ เราก็จะเป็นสุขในการให้ เหมือนกับน้ำ ที่แม้จะอ่อนแต่ก็สามารถกัดเซาะภูเขาได้ ความใจดีที่มาจากความเข้มแข็ง ก็เหมือนน้ำที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ลูกศิษย์เข้าใจแล้วว่า การที่โดนเอาเปรียบไม่ได้มาจากความใจดีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความไม่สมดุลในตัวเอง เมื่อเรารู้จักรักตัวเอง มีสติรู้จักให้และไม่ให้ เริ่มเข้าใจและเดินทางสายกลาง ความใจดีก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และสร้างความสุขให้กับทั้งเราและคนอื่น นี่แหละคือความลับที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังความใจดีที่มักโดนเอาเปรียบ ขอให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปคิดไปปรับใช้ ให้ชีวิตมีความสุขอย่างมีปัญญา ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ใจดีแล้วโดนเอาเปรียบไหม แล้วคุณมีวิธีรับมืออย่างไร ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีสติมีปัญญา รู้เท่าทันโลกและชีวิต และสามารถใช้ความใจดีนี้ เพื่อสร้างความสุขและสันติสุข ให้กับทั้งตนเองและผู้อื่นตลอดไป อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ